สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องของความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่จะเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลีย 23 ถึง 31 ตุลาคมนั่นคือกรอบเวลาในการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์แต่ว่าเราจะเดินทางวันที่ 18 ตุลาคมนะครับเป็นเครื่องบินเหมาลำ Direct Flight ไปพร้อมกับนักกีฬา 28 คนซึ่งอันเนี้ยเขาบอกมาแล้วนะครับตามข่าวก็คือรายชื่อมีเรียบร้อยแล้วว่ามีใครกันบ้างแต่ว่าการตอบกลับของสโมสรผมว่าตอนนี้น่าจะจบหมดแล้วนะครับว่าสโมสรไหนตอบรับคำเชิญในการขอตัวจากทีมงานโค้ชโย่งและมาดามแป้งในการที่จะไปรับใช้ชาติในครั้งนี้แต่เราต้องเล่าให้ฟังกันก่อนนะครับว่าวันที่ 18 ตุลาคมจะ มีการตัดตัวผู้เล่นเหลือ 23 คนสุดท้ายซึ่งมันเป็นวันส่งรายชื่อและเราเดินทางในวันนั้นเพราะว่ามันต้องส่งรายชื่อก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่ม 7 วันโปรแกรมเกมแรกของเราคือ 25 นัด 2 27 นัด 3 29 มีเวลาซ้อมประมาณ 5-6 วันด้วยกันโอเคล่ะครับการซ้อมก่อนหน้านี้มันมีมาแล้วเป็นมินิแคมป์รอบหนึ่ง10 วันแต่ว่านักเตะชุดนั้นที่ผมสืบทราบมาเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายพอมาเห็นร่างกายของเด็กที่ไม่มีเกมเล่นถึงแม้จะได้ฝึกซ้อมกับทีมแต่เรื่องของความเข้าใจในแท็กติกน้อยนั่นคือ1 2คือร่างกายเมื่อต้องเล่นในเกมหนักๆเราไม่รู้ว่าตอนนี้ลาวเป็นอย่างไรมาเลเซียเป็นอย่างไรมองโกเลียเป็นอย่างไรต้องเอาเด็กที่มีเกมครับถึงแม้ว่าอาจจะเล่นในลีกรองก็ตามก็ต้องเอาคนที่ลงเล่นแบบสม่ำเสมอนั่นคือความคิดของผมและผมเชื่อว่าทีมงานโค้ชโย่งต้องคิดแบบนั้นเหมือนกันไม่งั้นคงไม่เดินทางไปดูเกมทั้ง T2 T3 ด้วยเพราะว่า T1 เนี่ยไปกันอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดไม่ไปก็ดูง่ายๆจากการถ่ายทอดสดคราวนี้ประเด็นมันคือว่าหลังจากนั้นพอตั้งธงใหม่ว่าลีกเนี่ยไม่เลื่อนการแข่งขันไม่หยุดให้ต้องแข่งขันคู่ขนานกันระหว่างทีมชาติ U23 แข่งเนี่ยลีกก็เตะไปด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่านักเตะที่อยู่ในข่าย U23 ที่ผมเคยทำไปให้เนี่ยนะครับตอนนี้หลายๆคนแทบจะไม่ปล่อยตัวเลยฉะนั้นรายชื่อ 28 คนที่ผมสืบทราบมาจากการ confirm ของทั้งสโมสรหรือว่านักเตะเองบ้างเนี่ยนะครับเราก็พูดคุยกับหลายๆคนมาผมได้มาประมาณ 17 คนนะครับที่จะอยู่ในข่ายซึ่งต้องใช้และเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับได้ลงสนามเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงฤดูกาลที่ผ่านพ้นไปแล้ว 6-7 เกม จะได้ลองจัดชุดกันดูด้วยนะครับว่าถ้าเป็นสเปคนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวหลักจริงๆเราไหวหรือไม่ไหวแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะไหวไม่ไหวเนี่ยเรามีหน้าที่เชียร์ทีมชาติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราคงจะไปพูดถึงประเด็นว่าเอ้ยทำไมไม่ปล่อยตัวให้กับทีมชาติมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าวันนี้ถ้าลีกไม่หยุดสโมสรเขาก็ปล่อยไม่ได้เพราะว่าเขามีเกมใหญ่รออยู่สำหรับบางทีมแล้ว U23 เนี่ยมันอยู่ในข่ายของการเล่นชุดใหญ่กับสโมสรอยู่แล้วครับบางคนเนี่ยอายุ 19-20 ก็เป็นตัวหลักของสโมสรแล้วด้วยมุมนี้ก็ต้องเห็นใจสโมสรด้วยนะครับว่ามันปล่อยไม่ได้เพราะโปรแกรมลีกมันก็มีโปรแกรม FA Cup มันก็มี ไปดูดีกว่าว่ารายชื่อที่ผมสืบทราบมาได้เนี่ยนะครับประมาณ10กว่าคนเนี่ยเท่าที่มีเนี่ยนะครับ แต่ละคนอยู่ที่ไหนกันบ้างและฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรแต่เน้นย้ำนะครับว่าการประกาศรายชื่อมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเนื่องจากว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีใครเจ็บใครถอนใครแบนหรือเปล่าและเขามีรายชื่ออยู่ในข่ายมากกว่านี้ผมเชื่อแบบนั้นมันต้องมีแผน2แผน3รอไว้อยู่แล้วถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปดูผู้เล่นที่ผมสืบทราบมานะครับจากการ confirm ของสโมสรบ้างแล้วก็จากข่าวที่ลงกันของหลายๆสื่อด้วยนะครับผมขอเริ่มต้นจากผู้เล่นในสโมสรไทยลีก1ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตัวหลักไม่ค่อยจะปล่อยอยู่แล้วจากสโมสรใหญ่ๆฉะนั้นเนี่ยนะครับบางทีมเนี่ยเมื่อเขามีนักเตะอยู่ในข่ายเยอะเขาอาจจะปล่อยตัวสำรองบางคนที่มีโอกาสลงเล่นแต่ว่าไม่ได้เต็มเกมมากนักเอามาช่วยทีมชาติอย่างในรายของชลบุรีเนี่ยนะครับก็มี2คนที่อยู่ในข่ายนั่นก็คืออันโตนิโอแสนใจรักกองหลังลูกครึ่งไทยสวีเดนซึ่งมีส่วนสูงถึง187เซนติเมตรอายุเพียงแค่19ปีแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นลูกครึ่งผสมภาษาได้ผมเชื่อว่าอันนี้น่าจะไปช่วยในการประสานงานกับพวกนักเตะต่างชาติที่จะเดินทางไปสมทบที่มองโกเลียได้ถือว่าตรงนี้ถ้าเกิดมีไปสักคนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะอุ่นใจในเรื่องของการสื่อสารแล้วก็เรื่องของลูกกลางอากาศที่จะต้องพูดคุยกันนะครับซึ่งมันสำคัญมากๆกับฟุตบอลที่ซ้อมน้อยๆเนี่ยผมว่าลูกกลางอากาศถ้าเราตัดจุดอ่อนตรงนี้ได้การถูกโจมตีมันก็จะลดน้อยลงและที่สำคัญเราก็จะมีอาวุธเด็ดในการที่จะไปเล่นงานคู่แข่งจากการตั้งเตะด้วยซึ่งฟุตบอลซ้อมน้อยเนี่ยลูกตั้งเตะมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับมันชี้วัดผลการแข่งขันได้เลยและผมเชื่อว่าทีมงานโค้ชโย่งต้องโฟกัสไว้เหมือนกันสำหรับวิธีการแบบนี้ฉะนั้นการได้อันโตนิโอไปถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวหลักแบบ 100% แต่เขาก็มีโอกาสสัมผัสเกมกับชลบุรีไปแล้ว3นัดลงเป็นสำรองได้คุ้นชินบรรยากาศในสนามไปแล้วผมว่าเป็นหนึ่งคนถ้าเกิดได้เล่นเป็นตัวจริงเนี่ยกลับมาน่าจะช่วยยกระดับสโมสรชลบุรีได้เหมือนกันในการที่เขานั้นอาจจะมีความมั่นใจในการที่จะกลับมาแข่งขันเพื่อต่อสู้ในการขึ้นมาเป็นตัวจริงอีกหนึ่งคนที่จะไปช่วยได้ก็คือสำคัญเกษีนี่แหละครับเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของฉลามชลในวัย 22 ที่แม้ตำแหน่งถนัดจริงๆของเจ้าตัวคือแบ็กซ้ายแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยบางครั้งผมก็เห็นเหมือนกันนะครับว่าถูกโยกไปเล่นแบ็กขวา แล้วก็มีโอกาสลงสนามไปแล้ว 5 เกมในฐานะตัวสำรองของศึกไทยลีก 1 ทั้งหมดแต่ก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าเด็กคนนี้มีอนาคตไกลเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยโค้ชเตี้ยก็จะไม่ดันขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกๆเหมือนกันนะครับเวลาแก้เกมยิ่งเมื่อประกอบกับปัญหาของทีมช้างศึกชุดนี้ผมมองว่าแบ็คขวาเนี่ยอาจจะขาดตัวเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์เหมือนกันอีกหนึ่งคนที่ต้องพูดถึงหน่อยก็คือจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมนะครับนักเตะในวัย 22 จากการท่าเรือซึ่งผมคิดว่าก็ไม่น่าพลาดกับการเล่นให้ทัพช้างศึกชุดนี้ทำไมผมถึงคิดแบบนั้นก็เพราะว่า4เกมแรกเนี่ยเจ้าตัวลงสนามให้กับท่าเรือในซีซั่นนี้ไป4นัดแต่ว่ามันมีเกมที่เขาเนี่ยมาโดนใบแดงกับสุพรรณแล้วกลับมาในช่วงเกม2เกมหลังเนี่ยกลายเป็นว่าท่าเรือมาปรับวิธีการก็คือให้ฟิลิปโรเลอร์เนี่ยโยกจากแบ็คขวามาเล่นแบ็คซ้ายแทนบางทีก็เอาวรวุฒินามเวทไปเติมด้วยและก็มีทิตาธรอักษรศรีนั่นหมายความว่าอะไหล่ของการท่าเรือพอมีและก็สามารถที่จะเล่นได้โดยที่ไม่กระทบอยู่แล้วเมื่อต้องขาดจตุรพัฒน์และผมคิดว่าการขาดหายไป2เกมของจตุรพัฒน์เนี่ยมันก็มีลางบอกเหตุอยู่แล้วนะครับว่าเขาน่าจะต้องไปช่วยทีมชาติตรงนี้เพราะมันเป็นผลดีถ้าเกิดว่าผลงานทีมชาติดีขึ้นมาเครดิตมันก็ส่งไปถึงมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรของการท่าเรืออยู่แล้วที่ยอมสละนักเตะตัวหลักของทีมไปเล่นให้กับทีมชาติซึ่งเธอเองก็เป็นผู้จัดการทีมอยู่คนต่อมาส่วนใหญ่เนี่ยมีข่าวว่า firm แล้วเหมือนกันนะครับก็คือเจ้าซันกรวิทยาสาโดยฤดูกาลนี้เนี่ยเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาจนมีโอกาสลงสนามให้กับต้นสังกัดอยู่บ่อยครั้งขึ้นนะครับแต่ว่าผมมองว่า choice สำคัญของซันตอนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวสำรองเปลี่ยนเกมมากกว่าในยุคของมาริโอยูรอฟสกี้ก็ลงไปแล้ว5เกมนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น super sub มากกว่าแล้วก็ทำผลงานได้น่าประทับใจนะครับกับเวลาที่อยู่ในสนามผมก็คิดว่าประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยเจ้าตัวเคยเป็นเยาวชนทีมชาติมาแล้วหลายชุดน่าจะฝากผีฝากไข้ได้ในแดนหน้าเลยส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับของไทยลีก1ก็ยังมีด้วยนักเตะจากแบงคอกยูไนเต็ดก็ confirm นะครับปล่อยไปให้กับทีมชาติเนี่ย4รายคือนาคินวิเศษชาติแบ็คขวาในวัย 22 ที่ฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะเบียดรุ่นพี่อย่างทิสตองโดยากแน่นอนแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่น่าสนใจใน weight เดียวกันของทีมชาติเพราะว่าเขาเองก็ขึ้นมาจากเยาวชนหลายชุดเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดาโดยเฉพาะจุดเด่นในเรื่องของลูกเปิดบอลไปดูอีกหนึ่งคนนะครับก็คือน้องไมเคิลชยธรเทพสุวรรณวรนักเตะวัย 21 ที่เคยถูกส่งไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในญี่ปุ่นกับ FC โตเกียวรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในระดับ J ลีก 3 มาแล้วและก็ถือเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองแม้ว่าซีซั่นนี้โอกาสยากในยุคของทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเต็มที่ใกล้ลงเล่นในช่วง pre-season เพราะว่าแดนกลางของแบงคอกนี่โอ้โหเหนียวแล้วก็แข็งจริงตอนนี้นะครับทั้งวิสรุตอิ่มอุระธิติพันธ์พ่วงจันทร์ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรแล้วก็ปกเกล้าอนันต์แต่ผมคิดว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ลงสนามเลยในศึกไทยลีก1แต่ด้วยคุณภาพของการซ้อมที่ได้ลงเล่นกับตัวหลักของ BU ก็น่าจะจัดว่าเป็นทีเด็ดของช้างศึก U23 ได้เหมือนกันถ้าเกิดเลือกใช้งานเขาถูกจังหวะอีกหนึ่งคนในตำแหน่งกองกลางที่แข้งเทพปล่อยมาก็คือกฤษณพลบุญชารีครับนักเตะในวัย 20 ปี ก็เคยติดทีมชาติรุ่น U19 มาแล้วด้วยและเขาเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะครับที่ได้ไปฝึกซ้อมในชุดแรกของโค้ชโย่งมาแล้วตอนที่เรียกตัวรอบแรกก่อนหน้านี้10วันผมคิดว่าก็อยู่ในข่ายอะไรครับหลังจากโชว์ฟอร์มในช่วงนั้นออกมาได้ดีแม้ว่าจะยังไม่มีโอกาสได้ออกสตาร์ทในลีกเลยแต่นี่ก็คือดาวรุ่งที่มีอนาคตสดใสแล้วอาจจะได้พิสูจน์ตัวเองในเวทีทีมชาติส่วนกองหน้ากันตพลคีรีแรงนักเตะในวัย20ปีก็เป็นหนึ่งคนที่ผ่านการติดทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน19ปีมาแล้วฝีเท้าถ้าเป็นบอลในวัยเด็กเนี่ยคนนี้ไม่ธรรมดานะครับอันตรายมากๆในกรอบเขตโทษแม้ว่าซีซั่นนี้จะเบียดยากหน่อยสำหรับการขึ้นไปเล่นเป็นตัวสำรองให้กับ BU เพราะว่ามีทั้งแอนโทนีคาร์เตอร์แล้วก็ณัฐวุฒิสุขสุ่มรวมถึงชนานันท์ป้อมบุปผาแต่สำหรับทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน23ปีผมก็มองว่าน่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมสำคัญหรือว่าพลิกเกมได้ในบางจังหวะด้วยซ้ำไปมาดูไทยลีก2กันบ้างนะครับคนที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับที่ถูกเรียกเข้ามาก็คือนายทวารเจ้าของความสูง192เซนติเมตรอย่างเกียรติพลอุดมจากสังกัดราชประชาจริงๆเนี่ยเขาเกือบจะถูก BG ปทุมผลักดันขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ของกระต่ายแก้วในซีซั่นนี้แล้วนะครับแต่ด้วยโอกาสแล้วก็อายุด้วยวัยเพียงแค่21ปีเนี่ยก็คิดว่าอาจต้องสั่งสมประสบการณ์อีกสักหน่อยหนึ่งกับการลงเล่นแบบต่อเนื่องในศึกไทยลีก2ก็เลยทำให้ BG เนี่ยตัดสินใจให้เขาอยู่กับราชประชาต่อไปในฤดูกาลนี้แล้วก็ลงเล่นเป็นมือหนึ่งต่อเนื่องถึง6นัดจากทั้งหมด7เกมในช่วงออกสตาร์ทส่วนอีก2คนจากเชียงใหม่ FC ก็คือคู่หูซึ่งเคยไปฝึกฟุตบอลที่ญี่ปุ่นทั้งพงษ์รวิทย์จันทวงศ์และก็ตะวันโคสุโพพงษ์รวิทย์เนี่ยถือว่าเป็นเด็กปั้นของ BG ในวัย 21 ซึ่งเจ้าตัวเคยผ่านประสบการณ์ไปเล่นที่ญี่ปุ่นมาแล้วกับเซเรโซโอซาก้าในชุดอายุไม่เกิน 23 ปีของศึกเจลีก 3 เมื่อปี 2019 ก่อนจะกลับมาอยู่กับราชประชาและก็ศรีสะเกษในซีซั่น 2020 ถึง 2021 ก็คือปีที่แล้วนะครับและล่าสุดเนี่ยมาอยู่เชียงใหม่ลงสนามเป็นตัวหลักให้ทีมอย่างต่อเนื่องในฐานะตัวจริงตลอด 7 นัดที่ผ่านมาซึ่งบางเกมอาจจะมีถูกเปลี่ยนตัวออกบ้างตามแท็กติกนะครับส่วนตะวันปัจจุบันก็อายุ 21 ปีครับเป็นหนึ่งคนที่ BG เนี่ยปั้นมาตั้งแต่เด็กๆพร้อมกับทางพงษ์รวิทย์และเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกส่งไปอยู่กับเซเรโซโอซาก้าในศึกเจลีก 3 เหมือนกันรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีตอนนั้นก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมพันธมิตรโดยในซีซั่นนี้ออกไปอยู่กับทางเชียงใหม่ FC เนี่ยเข้าลงสนามต่อเนื่องเลยนะครับตลอดช่วง 7 นัดแรกและก็ยิงให้ทีมไปแล้ว 2 ประตูแน่นอนว่าเขากำลังรอเวลาที่จะเป็นอนาคตของกระต่ายแก้วและก็ต้องการพิสูจน์ตัวเองในเวทีทีมชาติแน่นอนส่วนตัวรุกอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจผมมองไปที่นักเตะอย่างสกุลชัยแสงโทโพของเกษตรศาสตร์ FC นี่แหละครับเด็กปั้นของกิเลนผยองในวัย 22 ฤดูกาลนี้เนี่ยถูกปล่อยไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับนาคามรกตแล้วก็ลงสนามเป็นตัวหลักต่อเนื่องเหมือนกันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมถึงตอนนี้เนี่ยเขาช่วยทีมทุกนัดจากโปรแกรมทั้งหมด 7 เกมตั้งแต่ออกสตาร์ทนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวจริงบ้างเป็นสำรองบ้างปะปนกันไปแต่ก็อยู่ในข่ายของนักเตะที่จะถูกใช้งานในแต่ละนัดอยู่แล้วและที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับทั้งริมเส้นซ้ายขวาตรงกลางหรือว่าด้านข้างเป็นแบ็คเนี่ยก็อาจจะช่วยเติมเต็มตรงนี้ได้เพราะว่ามีประสบการณ์กับทีมชาติเยาวชนมาแล้วหลายต่อหลายชุดด้วยกันนะครับและที่เหลือเนี่ยก็ยังมีนะครับอาจจะเป็นพวกสำรองที่ผมคิดว่าอาจจะถูกเรียกในช่วงของสุดท้ายหรือไม่เรียกก็ได้อย่างเช่นสรัญยูพลางวันกองหลังลูกครึ่งไทยเซเนกัลในวัย 22 ปีเจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตรเด็กปั้นของเมืองทองนะครับนี่ก็ผ่านประสบการณ์ไทยลีกมาหลายสโมสรล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ไปเล่นเป็นตัวหลักให้กับอยุธยายูไนเต็ดแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญในเกมรับด้วยลงสนามไปแล้ว5นัดส่วนอีกหนึ่งรายกองหลังอย่างอนุศักดิ์ใจเพชรในวัย 22 จากสุโขทัย FC คนนี้นะครับก็เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีเคยเล่นแบ็คขวามาก่อนนะครับเล่นเซนเตอร์ก็ได้แล้วก็เคยค้าแข่งกับโปลิสเทโรมาแล้วซึ่งผลงานก็ไปเข้าตาทีมสตาฟทีมชาติตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละครับแต่ปัญหาสำคัญก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ตัวหลักของสุโขทัย FC ในการแข่งขันไทยลีก 2 ณ ปัจจุบันแต่ก็เป็นหนึ่งคนที่มีประสบการณ์ในการไปเล่นต่างแดนกับทีมชาติมาแล้วหลายรายการส่วน 3 คนที่ confirm แล้วตามที่เป็นข่าวนะครับนักเตะที่เล่นในต่างแดนนั่นก็คือโจนาธานเข็มดีกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตรสังกัดสโมสรโอเดนเซ่ซึ่งคนนี้ผมเคยเล่าให้ฟังไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วที่เป็นการรวบรวมนักเตะที่เล่นอยู่ในต่างแดนแล้วทีมชาติของเราเนี่ยส่งเทียบเชิญไปติดต่อจะให้มาเล่นให้กับ U23 ชุดนี้แต่บางคนก็ติดปัญหาเรื่องการเดินทางเรื่องเงื่อนไขวัคซีนเรื่องของการกักตัวซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่ต้องเข้าใจกันกับโควิด -19 ที่มันไม่ปกติอยู่นะครับตอนนี้ผมก็มองว่าถ้า confirm แบบนี้เนี่ยเอามาต้องใช้เป็นตัวหลักแน่นอนและก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรามากๆนะครับที่มีกองหลังรูปร่างใหญ่และมีประสบการณ์กับฟุตบอลต่างแดนแถมยังเล่นในอากาศหนาวสบายๆเลยครับเพราะว่าเขาเล่นอยู่ในยุโรปอยู่แล้วนี่ก็เป็นประโยชน์ที่จะทำให้หลังบ้านของเรามันดูดีขึ้นถึงแม้ว่าอาจจะขาดความเข้าใจในเกมกับนักเตะไทยด้วยกันแต่ก็ต้องดูว่า 5-6 วันที่เหลืออยู่ก่อนที่จะแข่งเกมแรกเนี่ยจะสามารถซ้อมเพื่อทำให้เชฟของทีมมันแข็งแรงได้ไหมในช่วงเวลาอันสั้นส่วนอีกหนึ่งคนก็คือขวัญใจแฟนบอลอยู่แล้วครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนักเตะในวัย 21 ปีจากเลสเตอร์ซิตี้ผมไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะนะครับคนนี้เพราะว่าถ้าเขามาเนี่ยเขาคือตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเกมให้กับ U23 ปีแน่นอนนะครับเพราะว่าด้วยคลาสบอลเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเขาเล่นชุดใหญ่เป็นยังไงบ้างแล้วก็นี่คืออนาคตอยู่แล้วนะครับที่จะทำให้มันเกิด Golden Generation จากการที่กันเองจะมาช่วยในการยกระดับทีม U23 ชุดนี้ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวหลักมากมายนักแต่อาจทำให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจและก็ได้เห็นว่ามืออาชีพที่มาจากลีกที่ใหญ่กว่าเนี่ยเขาเล่นแบบไหนเขาเล่นยังไงและที่สำคัญเนี่ยนะครับร่างกายของกันเองถึงแม้ว่าจะไม่ลงกับเลสเตอร์เป็นตัวหลักแต่ธนวัฒน์เป็นนักเตะที่มีคลาสอยู่ในลีกใหญ่อยู่แล้วผมเชื่อว่าน่าจะทำให้ฟุตบอลแดนกลางของเราแข็งแกร่งได้อย่างแน่นอนคนสุดท้ายนั่นก็คือเบนจามินเดวิสครับดาวเตะในวัย 20 ปีแนวรุก playmaker ที่จะคอยปั้นเกมตรงกลางหรือว่าอาจจะเล่นเป็นหน้าต่ำก็ได้นะครับนี่คืออีกหนึ่งคนที่เราเคยเห็นฝีเท้ามาแล้วตอนเล่น U23 ชิงแชมป์เอเชียถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวหลักแต่เขาก็มีความโดดเด่นหวือหวาในการเลี้ยงบอลกินตัวแล้วก็กล้าเล่นกล้าลุยนะครับถ้าได้มาผสมผสานเล่นกับทางธนวัฒน์ผมก็เชื่อว่าประสบการณ์ในต่างแดนอยู่ที่อังกฤษเนี่ยมันน่าจะช่วยทำให้เกมรุกของเราหลากหลายทั้งการเซตบอลทั้งการใช้ individual ในการลุยแหวกเข้าไปถ้าเจอเกมรับต่ำไม่ว่าจะเป็นนัดกับลาวมองโกเลียหรือว่ามาเลเซียหรือถ้าเกิดจะมองอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสมมุติเกมมันเกิดแลกกันสนุกสูสีขึ้นมาการ transition เปลี่ยนจากรุกเป็นรับผมว่านักเตะพวกนี้ ช่วยเราได้นะครับเพราะเขาเนี่ยจะเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ที่อยู่ในลีกใหญ่ของยุโรปไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือไม่เป็นตัวจริงแต่เขาจะได้เห็นอะไรใหม่ๆมากกว่าเด็กไทยของเราและจะช่วยเติมเต็มแต่สิ่งสำคัญก็คือสปิริตสำคัญมากๆนะครับการรวมตัวครั้งนี้ถ้าเด็กอยากเล่นอยากพิสูจน์ตัวเองมันจะทำให้ฟุตบอลที่ออกมาถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ชุดที่สมบูรณ์ที่สุดแต่มันก็อาจจะเอาตัวรอดตรงนี้ไปได้แล้วอาจจะได้อะไรใหม่ๆทำให้สโมสรเห็นได้ว่าเด็กพวกนี้ก็ต้องหยิบเอาไปใช้เพื่อเอามาปั้นและทำให้สโมสรเนี่ยได้ประโยชน์จากฟุตบอลรายการนี้เช่นเดียวกันแต่สุดท้ายเนี่ยไม่มีโจทย์อื่นนะครับเราต้องเข้ารอบไม่ว่าเราจะเข้าแบบสวยหรือไม่สวยแต่เราต้องเข้ารอบสุดท้ายให้ได้นะครับนี่คือ1โจทย์ที่แฟนบอลก็ตั้งตารอเช่นเดียวกันส่วนหนึ่งเรื่องนะครับพอเราพูดถึง17คนนี้ไปเนี่ยนะครับมันก็ต้องลองจัดตัวกันหน่อยจะได้เห็นชัดเจนหน่อยว่าถ้าเกิดว่าเป็นชุดนี้จริงๆเนี่ยนะครับแต่ละตำแหน่งมันจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ว่าอันนี้คือระบบในใจผมนะครับเท่าที่ผมเรียงดูแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะออกมาเป็นเชฟ 4-2-3-1 นะครับเราไปดูหน่อยนะครับว่าหน้าตาของนักเตะที่ผมบอกเนี่ย17คนที่ confirm มาก่อนจาก28คนเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายต้องรอประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวเผื่อมีคนเจ็บมีคนถอนเพิ่มเติมแต่เอาเป็นว่าสโมสรเขา confirm ว่าเขาจะปล่อยนักเตะมาให้ใช้งานในทีมชาติก็อยู่ที่ทีมชาติแล้วนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะเลือกใครบ้างแล้วก็จะเพิ่มเติมใครมาบ้างไปดูกันหน่อยนะครับ 4-2-3-1 ลูกทีมของโค้ชโย่งวรวุธ ศรีมะฆะที่ผมคาดการณ์ว่าถ้าเกิดว่าได้ติดไปจริงๆระบบจะเป็นแบบนี้ครับผู้รักษาประตูตัวหลักก็ต้องเป็นเกียรติพลอุดมนะครับส่วน4กองหลังจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมทางซ้ายขวาเป็นสัมพันธ์เกษีอันนี้ครับจะเป็นตำแหน่งสำคัญสมมุติในกรณีสัมพันธ์อาจจะไม่ถนัดหรือว่าโค้ชโย่งอาจจะเปลี่ยนแปลงก็เอาสกุลชัยแสงโทโพถอยมาเล่นก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันหรือจะเล่นหลัง3ตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่ผมมาชอบเชฟ 4-2-3-1 ในฐานะคนเชียร์ทีมชาติไทยนะครับส่วนคู่เซนเตอร์โจนาธานเข็มดีกับอันโตนิโอแสนใจรักเลยครับเรื่องการสื่อสารภาษาอังกฤษลูกครึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะช่วยทำให้การคุมเกมตรงกลางมันสอดประสานกันได้แล้วก็คู่มิดฟิลด์ครับพงษ์รวิทย์จันทวงศ์กับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร3ตัวรุกครับกองหน้าทางซ้ายตะวันโคสุโพขวาเนี่ยเป็นสกุลชัยแสงโทโพแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเบนจามินเจมส์เดวิดส่วนกองหน้าต้องเป็นกรวิทย์ทัศาอันนี้ก็คือแผนและวิธีการที่ผมคิดว่าผมชอบนะครับจากผู้เล่นที่ผมทราบมาว่ามีการขอตัวกับสโมสรต่างๆไปแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าได้ชุดที่ดีกว่านี้หรือจะได้ชุดนี้ไปยังไงก็ต้องเชียร์แล้วนะครับเพราะเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปพูดถึงเหตุการณ์ว่าทำไมถึงไม่ได้ตัวนักเตะที่ดีกว่านี้มาเพราะว่าโปรแกรมลีกมันก็ต้องรันต่อไปแต่ชุดเนี้ยเท่าที่ดูนะครับอย่างน้อยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือหลายๆคนมีเกมเล่นในไทยลีก2และส่วนสำคัญบางคนมันอาจจะมีเซอร์ไพรส์มาจากไทยลีก3สำหรับนักเตะที่ลงเล่นต่อเนื่องและโชว์ฟอร์มดีก็มีความเป็นไปได้เอาเป็นว่าเราก็อยากดูนะครับบางทีตัวหลักเราอาจจะเห็นแล้วว่าเขาเล่นยังไงในไทยลีก1แต่ว่าพวกนี้พอมารวมตัวกันแล้วได้เล่นกับทางธนวัฒน์กับทางเบนจามินเจมส์เดวิดตอนแรกผมเคยตั้งข้อสังเกตว่ามันจะคุ้มไหมถ้าเกิดว่าเอาพวกนี้มาแล้วเขาต้องมาเล่น กับนักเตะที่อาจจะไม่ค่อยมีโปรแกรมลงสนามแล้วก็อาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ใช่ตัวท็อปของลีกเราแต่ทำยังไงได้ครับในเมื่อทุกคนตั้งใจว่าจะเล่นให้กับทีมชาติแล้วก็ต้องสร้างทีมสปิริตครับมันก็อาจจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงได้ฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนแนวคิดของตัวเองเหมือนกันทั้งผมแล้วก็ทั้งแฟนบอลด้วยนะครับแต่เอาเป็นว่าเอาเถอะมันใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะรู้แล้วนะครับว่าการประกาศรายชื่อ28 คนจะมีใครกันบ้างและจะมีใครเพิ่มเติมจากตรงนี้มาหรือเปล่านะครับถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ผมทำสนุกๆเพื่อแลกเปลี่ยนกับพวกเราและอยากเห็นนะครับว่าแฟนบอลหลายท่านนะครับดูฟุตบอลมากกับผมไทยลีก2ไทยลีก3เนี่ยคุณคิดว่าใครควรจะอยู่ในข่ายของการถูกเรียกติดอีกก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวในคอนเทนต์ต่อไปเมื่อทราบรายชื่อ28 นักเตะแล้วเนี่ยมันน่าสนใจนะครับว่าพอเราจัดชุด28 คนตรงนั้นแล้วเนี่ยระบบจะเป็นยังไงและตัวที่ไม่ได้ไป ที่เป็นตัวหลักอยู่ในข่ายU23 เนี่ยถ้าจัดประกบอีกชุดหนึ่งมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็น่าดูมากนะครับยังไงฝากติดตามคอนเทนต์นี้ด้วยเดี๋ยวเราจะเกาะติดมาให้แบบรายวันแน่นอนสำหรับความพร้อมของ U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียและก็คู่แข่งไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมสืบมาให้ว่าแต่ละทีมไปถึงไหนกันแล้วและการแข่งขันที่มองโกเลียจะเกิดอะไรขึ้นบ้างผมก็เตรียมข้อมูลไว้ให้แล้วครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ2ช่องทาง YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราลาไปแล้วสวัสดีครับ